แพท ณปภา ตอบตรง เจอแซะแรงมีแฟนเยอะจนลูกจำหน้าไม่ได้ เคลียร์สถานะกับ ปอ คือ แพท ณปภา ไลฟ์เคลียร์ทุกดราม่า เจอแซะแรงมีแฟนเยอะ ลูกจำหน้าได้ไหม พร้อมจะแหงฐานะกับ ปอ อรรณพ คืออะไร กลายเป็นประเด็นร้อนๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยทีเดียว หลังเพจดัง เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดออกมาจับผิดภาพของ แพท ณปภา ว่าอาจจะกำลังสานสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่ม ปอ อรรณพ หรือไม่ แถมคนยังจับโยงไปถึงข่าวเมาเรื่องดาราสาว move on ไวสลัดรักหนุ่มเก่าเพราะจะเปิดตัวคบนักร้องว่าอาจจะเป็นผู้นี้ ล่าสุดแพท ณปภาก็ออกมาเคลียร์ทุกประเด็นข่าวเมาทางไลฟ์เฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยยืนยันว่าตอนนี้ฐานะโสดจริงๆคนที่บอกว่ามีแฟนเยอะมากมายลูกจะจำได้ไหม บางคนก็แบบโอ๊ยลูกจะจำหน้าแฟนได้ไหมคะ สาวแพทก็บอกว่าไม่ต้องห่วงลูกจำหน้าแฟนทุกคนได้ ถ้าจะแซะก็ไปแซะที่อื่น แพทเป็นคนดำเนินชีวิตใช้ชีวิต สุดท้ายลูกต้องเข้าใจว่าอะไรคือความสุขของแม่ เราเลี้ยงลูกมาสี่ปีครึ่ง เรารู้อยู่ว่าเราต้องทำอะไรไม่ทำอะไร ไม่ต้องห่วงแพทคุยกับลูกก็สอนลูก เวลาที่เป็นข่าวถึงพยายามบอกว่าอย่าไปลงว่าเป็นแฟนได้ไหม เพราะอยู่กับลูกไม่เคยสอนเขาว่าคนนี้แฟนแม่ เวลาอยู่กับลูกแพทย์จะบอกว่าคนนี้เป็นน้า เรียกคุณน้า ไม่เคยบอกว่าแฟน แม่ไม่เคยมีแฟน คนนี้เป็นเพื่อนแม่นะลูก เพราะลูกมีพ่อ หรือป๊าป๊าคนเดียวเท่านั้น และที่ประเด็นข่าวที่โหมหนัก สาวแพทก็บอกว่าเข้าใจ ความสัมพันธ์ระหว่างแพทกับปอ คือเราไม่เคยเจอกัน ไม่เคยทำงาน พอมีข่าวออกไปก็มีคนเข้าใจไม่มีอะไรหรอก มันเป็นข่าวบันเทิง อยากให้มองทุกอย่างเป็นเรื่องบันเทิง ให้มองเป็นเรื่องของการจิ้น เพราะแพทย์ทำงานกับปอมีโมเมนต์ต่างๆ น่ารักเวลาโดนพี่ๆแซว น้องเขาน่ารัก เขาก็เขิน คนก็มองคู่นี้ กลายเป็นเริ่มแซวกัน ส่วนเรื่องอนาคตไม่อยากฟันธง เพราะไม่รู้จะเป็นยังไง แต่วันนี้น้องปอเป็นคนน่ารักมาก อยู่ด้วยแล้วมีความสุข เป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะได้ สิ่งที่เกิดขึ้น เกิดจากความน่ารักของเขานั่นแหละที่มีให้กับเรา คนก็แซวเข้ากับลูกเขาได้ด้วยเหรอ เขาก็เขิน คนก็ล้อกัน เรื่องคนรักใหม่ สาวแพทก็ขอแจ้งชัดๆว่ามันยังไม่มี คงยังไม่ move on เร็วขนาดนั้น และการเลิกกันครั้งนั้นก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้อยากให้ใช้คำว่าแฟน แพทย์ถึงใช้คำว่าลดความสัมพันธ์จากเพื่อนสนิทมาก ตอนนี้เป็นเพื่อนเฉยๆไปก่อน และต่อมาปอ อรรณพพูดชัด สถานะกับแพท ณปภายอมรับสนิทกัน ออกมาเคลียร์ความสัมพันธ์กันชัดเจนระหว่างนักร้องหนุ่มสุดทะเลน ปอ อรรณพ และแพท ณปภา ที่มีกระแสข่าวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ หรือไม่ งานนี้หนุ่มปอ ได้เปิดใจเรื่องนี้กับ True Insight เอช ดี ก่อนหน้านี้มีข่าวให้หลายคนสงสัยในความสัมพันธ์ของคุณแม่ แพท ณปภา และนักร้องหนุ่มสุดทะเลน ปอ อรรณพ หลายเสียงเดาว่า แพทคือคนในคำใบ้ที่บอกว่าดาราสาว move on เร็ว ส่วน ปอ ก็คือนักร้องตามคำใบ้ แถมยังมีเรื่องให้ตอกย้ำความสงสัย เมื่อปอ อรรณพโพสต์ภาพใน ไอ จี ก่อนที่แพทจะเข้ามาคอมเมนต์ว่าดี ส่วน ปอ ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าดีแค่ไหนถึงจะเป็นคนที่ใช่ของเธอ ล่าสุด ปอ ออกมาเฉลยแล้วว่าเรื่องที่เข้าไปคอมเมนต์ตอบแบบนั้น ตนเป็นคนตอบคอมเมนต์แบบขำๆอยู่แล้ว ถามว่าสนิทกับแพทไหมเจ้าตัวก็ยอมรับว่าสนิท เพราะว่าทำงานด้วยกันมาจะสองเดือนเต็มแล้ว